งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
แปลว่า ถึงไหมลูกบรรลุถึงจุดประสงค์นั้นๆบรรลัยบรรลัยแปลว่าอย่าง บรรลัยแล้วคนนั้นอ่ะบรรลัยแล้วบรรลัยแปลว่า บรรลัยแปลว่า เอาหนึ่งสองสาม
คารวะครู มุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ นางศิริกาญ อัครบาล ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านขอนแก่นนิกรราษฎร์ศรัทธาคาร นางศิริกาญ อัครบาล เกิดเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านดอนทอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด โรงเรียนบ้านดอนทอง โสภโณประชาสรรค์ ระดับมศหนึ่งถึงห้า โรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด ระดับประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกภาษาไทย วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ชีวิตสมรส สมรสกับนายบุญเริงอัครบาล มีบุตรสองคน
ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ ยังผลิใบ
ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นครูอาสา สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอโพชัย เริ่มรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านจโรก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านขอนแก่นนิกรราชศรัทธาคาร ตำบลขอนแก่น จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจ พฤติกรรม การกระทำ เป็นตัวกำหนดอนาคต
ผมจะรอแค่คุณ ตรงนี้ไม่เปลี่ยนไป ฉันจะขอให้วันพรุ่งนี้ต้นไม้ ยังผลิใบ นับคืนวันและรอให้เราได้หวนคืนมาอย่างสดใส
บ่อยๆทำตามคำแนะนำวิจัย แล้วได้ผล ท่านได้ผลกับลูกของท่านแล้ว ได้ผลกับพี่แบมมาแล้ว แล้วพี่แบมดูเนี่ยเป็นคนที่
ที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึง เธอจริงๆหลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลา
สองสามรักนะคะ หนึ่งสองสามรักนะคะ
ยิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ศิริการอัคบาลค่ะ
อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะ อ๋อ สิบห้าหรือยี่ห้าดีคะยี่ห้าค่ะ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยิ ทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน หากเราต้องจากกัน
รักคุณครู Sireesan นะคะ บ๊ายบาย
จะเป็นด้วยเหตุใด
รักนะคะทุกค
เก็บความคิดที่เธอ
น บ๊ายบาย
และความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
เพิ่นสิบ่ให้แม่เกษียณแม่ลูก
หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย
รักคุณครู Sireesan
หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ